สวัสดีค่ะ SorTan มาแล้วค่ะ มาอัปเดตราคาทองคำสิ้นอาทิตย์กันเลยนะคะ อัปเดตราคาทองคำประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาเปิดสมาคมเช้านี้ขายออกทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะคะ โดยราคาทองมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท เทียบกับราคาปิดเมื่อวานเย็นค่ะ ถ้าหากเราเทียบกับราคาทองเปิดวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาที่ผ่านมาที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จะเห็นได้ว่า ห้า วันผ่านมานะคะ ราคาทองมีการปรับตัวสูงขึ้นถึง สี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ โดยสาเหตุหลักที่หนุนราคาทองในอาทิตย์นี้นะคะ เป็นเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะ ที่โดนัลด์ทรัมป์มีการขู่จะเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มจากจีนอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีกทั้งปัญหาทางการเมืองของสหรัฐนะคะ ที่เป็น government shutdown ตอนนี้ยืดเยื้อนานมาถึง สาม อาทิตย์นะคะ นานกว่าที่หลายคนคาดการณ์ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของสหรัฐค่ะ ส่วนปัจจัยพื้นฐานเดิมนะคะ ในเรื่องของการที่นักวิเคราะห์และนักลงทุนหลายคนมองว่า ธนาคารกลางของสหรัฐจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย สอง ครั้งในปีนี้นะคะ ได้แก่เดือนตุลากับธันวาที่ยังคงอยู่ค่ะ ก็เป็นแรงสนับสนุนให้ราคาทองมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยสรุปนะคะ ในมุมมองส่วนตัวของSorTanบอกเลยว่าราคาทองยังมีโอกาสขึ้นต่อได้อีกค่ะ โดยเฉพาะเมื่อมีข้อมูลจากนักวิเคราะห์จากแบงก์ใหญ่ๆในหลายประเทศนะคะ ตัวอย่างเช่น Bank of America นะคะ ที่คาดการณ์ว่าราคาทองจะไปแตะที่ ห้าพัน เหรียญต่อ ทรอยออนในสิ้นปีหน้า หรือ Standard Chartered นะคะ ที่มีการปรับคาดการณ์ราคาทองคำอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เหรียญในปีหน้านะคะ จากเดิมอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย เหรียญ และล่าสุดนะคะ เอ แอนด์ แซด นะคะ Bank of Australia and New Zealand นะคะ ที่ได้มีการวิเคราะห์ว่าราคาทองจะไปแตะที่ สี่พันสี่ร้อย เหรียญภายในสิ้นปีนี้ หรือแตะ สี่พันหกร้อย เหรียญภายในกลางปีหน้าค่ะ เมื่อเทียบกับราคาทองปัจจุบันของเรานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อ ทรอยออนนะคะ ดังนั้นเมื่อเทียบกับคาดการณ์ของหลายๆแบงค์ที่มองว่าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย หรือ ห้าพัน ค่ะ แกปห่างเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ดังนั้นSorTanมองว่าทองเนี่ยจะต้องขึ้นต่อได้ค่ะ แต่สิ่งที่SorTanอยากให้ทุกคนคอยระวังนะคะ ก็คือระวังในเรื่องของโอกาสที่ทองจะย่อตัว หากวันไหนที่ย่อนะคะ ก็ต้องระวังในใจอาจจะย่อถึงเป็นพันหรือหลายพันบาทก็น่าจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าราคาทองขึ้นมาแรงขนาดนี้ค่ะ